สวัสดีวันเสาร์ครับทุกคน Good morning Saturday นะครับ วันเสาร์แสนสดชื่นนะครับ วันนี้แจ่มใสดีมองเห็นก้อนเมฆมองทะลุท้องฟ้านะครับ เห็น Blue Sky อยู่บนถนนสุวรรณศรเช่นเดิมครับ ทางหลวงแผ่นดินหมายเลขสามสาม ทางหลวงแห่งอาเซียนหมายเลขหนึ่งนะครับ Asian Highway Number One เห็นป้ายทุเรียนหมอนโลละร้อยยี่สิบนะครับ น่าจะปลายฤดูแล้ว แล้วก็ลูกไม่สวย คำว่าลูกไม่สวยนี่คือเนื้อในจะสวยมากนะครับ เนื้อในนี่ดังเงาะถอดรูปเลยนะครับ รับรองได้เลย แล้วก็ต้องแก่จัดทุกลูกด้วยเพราะว่าเป็นลูกปลายแล้วจะหมดแล้วนะครับ อยากกินทุเรียนดีราคา ต่ำกว่าปกติหน่อยนะครับ ร้อยยี่สิบ ร้อยสามสิบ ต้องกินช่วงนี้ครับ เป็นปลายท้ายฤดูจากสวนแล้วนะครับ ลูกบิดบิดเบี้ยวๆครับ ไม่สวย จะมีภูใหญ่หลักๆ หนึ่งภูแล้วก็คือใหญ่มากนะครับ เท่าแขน ใหญ่มากแล้วก็ที่เหลือก็จะเป็นภูเล็กๆครับ แต่ว่าทุกภูนะครับ รับรองได้ กินทุเรียนดีต้องกินช่วงนี้เลยครับ ปลายฤดู เป็นลักษณะการเหมาสวนทิ้งท้ายแล้วนะครับอุณหภูมิ ยี่สิบเก้า นะครับ แรงพอสมควร แต่ความรู้สึกจริงประมาณ สี่สิบห้า สี่สิบห้า อัพแน่นอน <laughs> มันร้อนมากจริงๆครับตอนนี้ แอร์สู้ไม่ไหวนะครับ อยู่บน สามสาม สุวรรณศรนะครับ ตัดกับ สามศูนย์สี่ ข้างหน้านะครับ บริเวณสี่แยกสามทหารกบินทร์บุรีครับ นำเสนอทุกเช้าสายบ่ายค่ำนะครับ ตามแต่โอกาสจะผ่านไปผ่านมาแถวนี้นะครับ หรือบริเวณใกล้เคียงนะครับซ้ายนะครับ ถนน สามศูนย์สี่ กบินทร์บุรี เขาหินซ้อนครับ ไปทางซ้ายนะครับ ตามรูปนี้นะครับ ตามคลิปนี้นะครับ ถ้ามาจากสระแก้วก็เลี้ยวซ้ายอย่างที่เห็นนี่นะครับ เหมือนน้องเซเว่นนี่นะครับ ถ้าลงมาจากเขาสารปู่โทนนะครับ จากเขา จะ จะพูดว่าอะไร <laughs> จากเขาใหญ่ทับลานนะครับ ข้างบนนะครับ เขาสารปู่โทนลงมาจากวังน้ำเขียวก็คือขวามาซ้ายตอนนี้นะครับ จะเห็นรถขนส่งมากมายนะครับ เช่นปิโตรเลียมนะครับ ที่เห็นนี่แน่นอนเป็นรถเปล่านะครับ นำน้ำมันปิโตรเลียมต่างๆนะครับ ไปส่งที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคอีสานนะครับ กับประเทศลาวเรียบร้อยแล้วนะครับ ตีรถเปล่ากลับมา อากาศร้อนพอสมควรนะครับ เนื่องจากว่าวันที่เจ็ดเป็นต้นไปนะครับ จะเป็นลักษณะของการเฝ้าระวัง ร่องมรสุมนะครับ เจ็ดถึงสิบเอ็ด นะครับ เซเว่นอีเลฟเว่น เลยนะครับ เป็นการเฝ้าระวังมรสุมนะครับ ที่จะเกิดขึ้น แน่นอนว่าฝนฟ้าคะนองกระจายเกิดขึ้นได้แบบทันท่วงที แป๊บๆตกเลยนะครับ เมื่อคืนทราบข่าวนะครับ แถวรามสอง บางนารามสองแถวนั้นนะครับ ฝนตกหนักเลยนะครับ ประมาณเที่ยงคืนตีหนึ่ง แบบแทบไม่น่าเชื่อ แบบฟ้ารั่วเลยนะครับ แต่หลายคนก็เข้านอนแล้ว ก็เลยไม่ได้กระทบเรื่องของพ่อค้าแม่ขายสักเท่าไหร่นะครับ นั่นแหละครับ ปัญหาใหญ่ของฝนก็คือเรื่องของพ่อค้าแม่ค้าขายของ บางทีจัดตั้งร้านแบบสวยงามแล้วนะครับ ฝนเทลงมา ทั้งข้าวของเสียหายแล้วก็ ผู้คนที่จะมาเที่ยวชมนะครับ เช่นตลาดนัดนะครับ ลูกค้าก็หายไปด้วยนะครับ เสียหายสองดอกสองทอดเลย กรณีตลาดนัดนะครับ ก็น่าเห็นใจ เอาละครับทุกคนเราจะตรงไปที่ถนนสามสามนะครับ สุวรรณศร กบินทร์บุรีมุ่งหน้าประจันตคามครับ ขอบคุณทุกคนนะครับที่ติดตามกันนะครับ